สวัสดีค่ะ จากเพจกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทรานะคะ มีปัญหาเรื่องสินเชื่อรถยนต์ปรึกษาเราฟรีนะคะค่ะ ตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาถามคำถามเยอะเลยนะคะ ว่าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมนะคะ เราจะมาตอบข้อข้องใจนะคะ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยติดแบ็คลิสต์นะคะ แล้วก็ทำสินเชื่อออกรถผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามจากทางบ้านนะคะ เดี๋ยวให้น้องทิพย์นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ
ค่ะ เคสแรกนะคะ อยากมีรถสักคัน ขับแทนมอไซค์ค่ะ ติดแบ็คลิสต์เรื่องบ้าน สนใจรถเก๋งออกได้ไหมคะ มีสลิปเงินเข้าบัญชี มีประกันสังคม คนค้ำมีสลิปเป็นเจ้าบ้านค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ลูกค้ารายนี้ออกรถไปแล้วนะคะ มีสลิปเงินเดือนเงินเข้าบัญชีมีประกันสังคมคนค้ำเป็นเจ้าบ้าน ตนเองเนี่ยติดแบ็คลิสต์เรื่องบ้านนะคะ และตอนนี้ปรับโครงสร้างหนี้อยู่นะคะ เงินที่ปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหักในสลิปเงินเดือนเลยนะคะ อันนี้ออกรถไปแล้วนะคะ ออกได้ก็คือ 1 ต้องมีเงินดาวน์นะคะ 15-25% เคสนี้ออกรถไปประมาณ 68,000 นะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาท เป็น Honda City ปี 09 นะคะ มีปัญหาเรื่องสินเชื่อรถยนต์ปรึกษาเราฟรีนะคะ มีหลายๆเคสนะคะที่ออกได้นะคะ ก็ทิ้งเบอร์ไว้ใน Face Inbox นะคะ หรือ 0816581880 นะคะ เราช่วยท่านได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ เคสที่สองนะคะ อยากได้รถใช้จะได้ไม่เปียกฝนแถวบ้านเปลี่ยวไม่อยากขับมอไซค์แต่อยากผ่อนสบาย 4-5 พันค่ะ มีติดแบ็คลิสต์บัตร แต่ปิดไปหมดแล้ว ตอนนี้มีสินเชื่อตัวใหม่ผ่อนดีมา2ปีค่ะ อายุ53ออกรถได้ไหมคะ เอ้ย อายุ 63ค่ะ
อายุ 63 นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะออกได้นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยอายุ 63 เป็นข้าราชการบำนาญมีสลิปเงินเดือนเงินเข้าบัญชีมีประกันสังคมนะคะ ติดบัตรเครดิตแต่ว่าปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีสินเชื่อตัวใหม่ ผ่อนดีมา 2 ปีก็ได้เป็นลูกค้า VIP แล้วจ้า เราชอบคนเป็นหนี้เครดิตดีให้กู้เต็มนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยติดเรื่องบัตรแล้วก็ปิดแล้วนะคะ แล้วก็มีสินเชื่อตัวใหม่ก็ถือว่าเป็นลูกค้าเกรด A VIP เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ เพราะว่าในกรณีที่เพื่อนๆท่านนะคะ ติดแบ็คลิสต์อยากออกรถก็มาหาเราได้นะคะ 1 คือต้องมีคนค้ำนะคะที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ 2 นะคะ ต้องมีเงินดาวน์ 15-25% แล้วแต่รุ่นนะคะค่ะ ใครเข้ามาอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนๆมาซื้อมาขายนะคะ มีค่าแนะนำค่ะ วันนี้เรามีฉากใหม่นะคะ สีชมพูเลยนะคะค่ะ <laughs> อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะเคสที่สาม ค่ะ เคสที่สามเคสสุดท้ายค่ะ อยากได้รถกระบะขนขนมส่งขายจะได้มีรายได้เพิ่มค่ะ ตนเองทำขนมส่งบราวนี่ เคยผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่หมดไปนานแล้ว แม่ขายขนมกะหรี่ปั๊บที่ตลาดค่ะ มีผ่อนบ้านกับธนาคารผ่อนดีหลายปีแล้ว อยากออกรถฟรีดาวน์ พร้อมผ่อนปีหน้าได้ไหมคะ
ค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโควิดให้ลูกค้านะคะเป็นโปรปันสุขนะคะลูกค้าสามารถเลือกนะคะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้นะคะหรือจะเลือกโปรแถมทอง1สลึงก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะเรารับทุกอาชีพนะคะขอแค่เครดิตดีนะคะอย่างท่านนี้ก็คือตัวลูกเนี่ยติดแบ็คลิสต์แต่ว่าคุณแม่เนี่ยนะคะมี ผ่อนบ้านนะคะผ่อนดีหลายปีแล้วก็ยังมี อาชีพขายกะหรี่ปั๊บที่ตลาดปกติแล้วอาชีพอิสระต้องดาวน์ 25% ใช่ไหมคะแต่ในกรณีนี้เนี่ยมีผ่อนบ้านดีกับธนาคารหลายปีก็ได้เป็นสิน VIP ฟรีดาวได้เลยจ้านะคะเดี๋ยวเราไปดูรถสวยๆกันนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตนะคะไขข้อข้องใจเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจทักมาได้ใน Face Inbox นะคะหรือทิ้งเบอร์โทรไว้หรือโทรเข้ามานะคะ0816581880 นะคะหรือทักเข้ามาใน LINE แอดเลยนะคะเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะทุกเคสเลยนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยค่ะลูกค้านะคะช่วยเต็มที่เลยเนาะเรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในรถมือ2ด้วยนะคะค่ะดูด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะรถ Honda Civic นะคะปี 07 เกียร์ออโต้ตัว S นะคะคันนี้เป็นรถ Mu 7นะคะ 4x2 ออโต้สีดำคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราตามมาเลยนะคะ นี่เดินไกลนิดนึงนะคะเป็น Honda Civic เกียร์ออโต้ตัวเดียวออกห้างของเราเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะรับประกันให้เลยนะคะคันนี้ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้ไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะเป็นเบาะหนังนะคะนี่เราดูรถมือสองต้องดูที่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะไม่พลิกคว่ำไม่ตีลังกาหงายท้องนะคะเดิมบางหน้าเดิมเครื่องดีเนาะดูตะเข็บ ขอบๆนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวข้าง LED นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะราคาอยู่ที่ 268,000 บาทนะคะมีโปรแถมทองให้1สลึงนะคะหรือว่าเครดิตดีนะคะกู้ขับฟรี3เดือนนะคะรับประกันให้นะคะนี้ไม่ชนหนักไม่ไฟไหม้ไม่น้ำท่วมไม่พลิกคว่ำไม่ตีลังกาหงายท้องนะคะไม่เคยติดแก๊สหน้าเดิมเครื่องดีมือเดียวห้างราคาอยู่ที่ 258,000 บาทเท่านั้นเองนะแถมทองอีกให้อีก1สลึงนะคะเนี่ยเดิมๆนะรถมือ2ต้องดูที่ตะเข็บนะคะเวลาจิกลงไปปุ๊บมันจะเป็นรอยเห็นนะคะมันจะเป็นรอยอาร์คอยู่นะคะแล้วก็เดิมๆนะมีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะเราเปิดให้ดูได้เลยนะคะนี่ ภายในจะเป็นสีรองพื้นอยู่นะคะแล้วก็จะไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะคะยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะเนี่ยสวย แนะนำเพื่อนมาซื้อมาขายได้นะคะลูกค้ามีค่าแนะนำนะคะ สนใจก็ติดต่อนี่นะคะ 0816581880 หรือ add ไลน์มาเลยนะก็ได้นะคะหรือ 0868611094 นะคะที่ร้านกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทรานะคะคำคมอารมณ์ขันวันนี้อย่ากลัวความโสดถ้าคุณอยู่ในโหมดคิตตี้นะจ๊ะ อย่าเครียดนะคะลูกค้าเบาๆสบายๆนะคะ ผ่อนเดือนละ 4,998 บาทนะคะ84 เดือนเลยจ้า รถสวยเดิมบางหน้าเดิมเครื่องดีนะคะ เครื่องแห้งเดินเรียบเป็น 1.8 นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะก่อนถึงวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ จากวัดหลวงพ่อมาถึงบ้านเราประมาณ2 กิโลติดถนนใหญ่เลยนะคะจะเป็นเต็นท์เล็กๆนะคะมากด้วยความจริงใจนะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ 0816581880 นะคะหรือ 0868461094 ค่ะแนะนำเพื่อนๆมาซื้อมาขายได้นะคะมีค่าแนะนำจ้า คำคมอารมณ์ขันวันนี้ เป็นคนดีที่โดนเทหรือจะเป็นคนเกเรที่ถูกทิ้ง ไม่เอาสักอย่าง <laughs> นะคะสนใจอย่าลืมเข้ามาทักทายกันได้นะคะ Honda City ร้อนๆรถบ้านแท้ๆมาแล้วจ้าเจ้าของเดิมเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เขาเทิร์นรุ่น Mazda CX-3 ป้ายแดงไปนะคะ รถสวยแซ่บเวอร์เบอร์ตองได้ที่ร้านกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทราเลยค่ะไม่เคยติดแก๊สนะคะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกาหงายท้องนะคะเอกสารก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีสลิปเงินเดือนนะคะ สนใจก็มาทักมาทายกันได้นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใน Face Inbox ได้นะคะเราเข้าไปตอบให้เนาะลูกค้า ค่ะวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ